โอเค ก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Richteam กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สองของวันนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะมาสร้างซอง True Money แจกให้กับเพื่อนๆนะครับก่อนไปสร้างซองนะครับขอมาอัปเดตกิจกรรมอีกกิจกรรมอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับก็ไปดูกันก่อนนะครับก่อนที่กิจกรรมจะหมดเขตในวันที่ห้ามกราคมปีหน้านี้นะครับก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับก็คือเจ้าตัวงานเทศกาลปีใหม่ของแอปพลิเคชัน Lemon Egg นั่นเองนะครับเพียงแค่เราติดหนึ่งอันดับในหมื่นอันดับแรกนะครับก็จะได้รับ True Money Wallet อย่างน้อยมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับตรงนี้นะครับไม่ยากนะครับสำหรับวิธีการจะติดอันดับนะครับก็เขาจะมีบอกอยู่เนาะถ้าเกิดอันดับ หมื่น นะครับว่าตอนนี้ทำคะแนนได้อยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งผมมองว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคด้วยนะครับว่าจะทำยังไงนะครับถึงที่จะติดอันดับ หมื่น ได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายช่องอ่ามีเพื่อนๆหลายคนในช่องนะครับติดอันดับแล้วก็ได้รับเงิน True Money Wallet ในซีซั่นก่อนหน้านี้มาแล้วน่าจะเกือบๆยี่สิบคนได้นะครับที่ทักมาพูดคุยกับผมนะครับโอเคเราไปดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการทำในซีซั่นที่สองตรงนี้ยังไงนะครับลิงก์กิจกรรมนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับสามารถกดขึ้นมาแล้วก็มาทำตามพร้อมกันได้เลยนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของงานเทศกาลปีใหม่ตรงนี้นะครับก็ให้เรากดเปิดแอป Lemon Egg นะครับจากนั้นคนไหนที่ยังไม่มีแอปนะครับหรือว่ายังไม่ได้อัปเดตแอปนะครับก็ไปทำการติดตั้งอัปเดตแอปให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดเปิดเข้ามาได้เลยคราวนี้นะครับงานเทศกาลปีใหม่ตรงนี้มันจะเด้ง pop-up ขึ้นมาให้เรากดเข้าร่วมนะครับจากนั้นก็สามารถใช้ TikTok อ่าในส่วนของบัญชี Google หรือว่าใช้เบอร์โทรในการสมัครล็อกอินเข้ามาใช้ Lemon แปด ได้เลยนะครับจากนั้นนะครับเวลาเราสมัครล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับก็จะได้รับดอกไม้ไฟหนึ่งดอกนะครับซึ่งสิ่งที่จะมาจัดเป็นอันดับ หมื่น อันดับนะครับ หมื่น อันดับแรกนะครับเขาจะวัดกันที่ดอกไม้ไฟนะครับก็คือเราจะต้องสะสมดอกไม้ไฟนะครับเพื่อให้ติดอันดับในหมื่นอันดับแรกนั่นเองนะเราถึงจะมีสิทธิ์ได้รับ True Money Wallet อย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับกิจกรรมนี้ง่ายนะครับไม่ยากนะครับแอบมากระซิบบอกนะตรงนี้ก็กดเข้าใจแล้วไปได้เลยนะครับจากนั้นเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการหาดอกไม้ไฟในแต่ละวันเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับก็จะมีทั้งหมดสามวิธีหรือว่าสามขั้นตอนด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือจะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับเพื่อรับดอกไม้ไฟวันละห้าดอกนะครับแล้วก็สองจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับซึ่งแค่เราแชร์ลิงก์กิจกรรมออกไปนะครับก็จะได้รับดอกไม้ไฟวันละแปดดอกด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของผู้ใช้งานเก่ากับผู้ใช้งานใหม่นะครับก็ตรงนี้ถ้าเกิดเขามากดลิงก์จากเราให้นะครับก็ถ้าเป็นผู้ใช้งานเก่าก็จะได้สี่สิบห้าดอกไม้ไฟแล้วก็ผู้ใช้งานใหม่จะได้ห้าสิบดอกไม้ไฟนั่นเองนะครับเทคนิคในการติดอันดับ หมื่น อันดับแรกนะครับก็ให้เราเนี่ยแชร์ลิงก์กิจกรรมนะครับอาจจะให้ญาติให้เพื่อนให้แฟนของเรานะครับทำการช่วยกดลิงก์กิจกรรมให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถทำให้เรา สามารถติดอันดับ หมื่น อันดับแรกได้นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนใช้วิธีการนี้อยู่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ลองไปใช้กันได้เลยนะครับ แล้วก็สามนะครับจะเป็นการช่วยเพื่อน อันนี้ก็จะได้ดอกไม้ไฟอีกวันละ ห้า ดอกด้วยกันนะครับ สำหรับการช่วยเพื่อนตรงนี้นะครับ ก็สามารถมากดลิงก์ช่วยเพื่อนในแต่ละวันได้เลยนะครับ ไปกดลิงก์คนไหนก็ได้นะครับ เพื่อช่วยเพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอีก ห้า ดอกไม้ไฟนั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของงานเทศกาลปีใหม่นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับ เพื่อนๆสามารถ ทำเพื่อรับ True Money Wallet ได้นะครับ มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ก็คือไปที่โปรไฟล์ของ Lemon Egg นะครับ จากนั้นเลือกไปที่โปรไฟล์ของเราด้านล่างขวามือสุดนะครับ จะเป็นรูปไอคอนคนนะ จากนั้นอันที่สองนะครับ มากดแก้ไขชื่อนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มเบอร์ Wallet ลงไป ตรงนี้เรากดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ ในส่วนของชื่อตรงนี้นะครับ การแก้ไขนะครับ ให้เพื่อนๆใส่แค่เบอร์ Wallet อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทยอยโอนไปให้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวจะไปไล่เช็ค แล้วก็ทยอยโอนให้ทีละคนอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าสิ้นปีผมก็มีการปาร์ตี้เขาดาวนะครับ ก็อาจจะ มีการ drinking กันนะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกโอนให้นะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แก้ไขเป็นแค่เบอร์อย่างเดียวนะครับ เพิ่มเบอร์ไปอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ใส่แค่เบอร์อย่างเดียว แล้วก็กดยืนยันหรือว่ากด done ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตรงนี้ก็จะได้รับคนละสอง True Money Wallet นะครับ ก็สามารถมากดลิงก์ได้น่าจะทุกวันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็ลองมาร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ โอเค เราขอตัดกันมาที่แอป True Money Wallet นะครับ เมื่อกี้กิจกรรม Lemon Egg นะครับ ได้คนละสอง True Money Wallet นะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ช่องจัดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ จะเป็นกิจกรรมแจกซอง True Money Wallet นะครับ เราไปทำการสร้างซองกันดีกว่านะ ตรงนี้เราจะเลือกสุ่มแบบว่าส่งให้หลายคนนะครับ แล้วก็จะเป็นการสุ่มนะครับสำหรับลิงก์ซองในคลิปนี้นะครับ ก็จะเอาเป็น อ่า เท่าไหร่ดีนะ เอาเป็นสัก หกสิบ wallet แล้วกันนะครับ กดถัดไป อ่า ต้องเป็นการสุ่มนะ หกสิบ wallet คนที่ได้รับ เอาสัก ยี่สิบ คนนะครับ ตรงนี้ก็กดถัดไปได้เลย แล้วก็ทำการกดยืนยันนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ลิงก์ซอง จะวางให้ตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ย้ำนะครับ ลิงก์ซองนี้จะวางให้ตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับ คลิปนี้น่าจะ on air ประมาณสักหกโมงนะครับ แล้วก็จะวางลิงก์ซองให้ตอนหนึ่งทุ่มตรง แล้วก็เทคนิคในการมากดรับลิงก์ซองนะครับ คนไหนที่ยังไม่เคยรับนะครับ ผมทำคลิปสอนรับไว้แล้วนะครับ ว่าจะรับยังไงนะครับ แล้วก็ เทคนิคในการรับอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็คือทำการตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะครับ เช่นผมบอกว่าผมจะวางลิงก์ซองให้ในคลิปนี้ตอนหนึ่งทุ่มตรง เพื่อนๆก็ทำการตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้สักตอนประมาณหกโมงห้าสิบแปดหรือว่าหกโมงห้าสิบเก้านะครับ เพื่อมา standby ในการกดรับซอง True Money Wallet นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ